พี่น้องครับพาพี่น้องมาจับปลาครับผม งบ 80 บาทครับผมพี่น้องงบ 80 บาทมาเบิ่งว่าสิได้ปลาหลายบ่ครับงบ 80 บาท สูบสระน้อยงบ 80 บาท กำไรหรือขาดทุนครับเดี๋ยว ไปชมกันครับ พี่น้องครับ ถูกมากครับ งบ 80 บาทนี่ครับ น้ำมัน2 ขวดครับ น้ำมัน2 ขวด ไปชมกันครับผมมาเบิ่งว่าตัวหนึ่ง2 ตัวนี่ก็ได้แล้วได้ทุนขึ้นแล้ว สูบไปขายครับสูบกินน้ำ สูบกินด้วยสูบขายด้วยครับพี่น้องครับลงทางนี้มันสั้นครับลงยาก เดี๋ยวพาโลทางนี้ครับผมพี่น้องจับมือเดียวให้เบิ่ง ขี้ต้มหลายผลงุ้มบักหอยนำครับพี่น้อง งุ้มบักหอยนำจับปลามาหกบท งบ80 บาทครับงบ80 บาทโอ้พี่น้องเอ้ยงบ80 บาทพูดบักใหญ่เลยพี่น้องโอ้พูดโอ้เฮ้ยพี่น้องพูดโอ้โหบอกแล้วพี่น้องบอกแล้วพี่น้องครับพี่น้องครับพี่น้องเว้ยงบ80 บาทงบ80 บาท โอ้ตัวเดียวกับคุ้มแล้วตัวหนึ่งเป็นโลเลยนี่ บักใหญ่เลยบักใหญ่เลย ปลาขึ้นมาเต็มเลยปลาน้อยๆ บาปกรรมเลยนี่บาปกรรมบอ ปิดหมดแล้วล่ะปิดหมดแล้วล่ะปิดหมดแล้วโมเมนเทียนโมเมนเทียนแหโมเมนเทียนป้านะ คุณงบ80 บาทไป ลงลุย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  น้ำแห้งไปเลยไปนี่ในดังก็ออกเลยขี้ต้มมันจะออกไปเลยขี้ต้มไปอุดตาน้ำไปแล้ว กล่องสั้นในอีสานนะครับพี่น้องตำนานบ่าวอีสาน ยังอยู่ครับตำนานบ่าวอีสานยังอยู่ครับ ฝากเบิ้งฝากติดตามเลยครับเด้อคน มักคลิปหาปลาหายังนี่ พูด ตำนานบ่าวอีสานยังอยู่นะครับพูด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  พูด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  ผมมีขากล้องเด้อโทษโทษประธานโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ ขากล้องไม่มี บ่แม่นยังดอก งบบ่มี ตัวนี้อยู่แบบลูกทุ่งแล้วไปก่อน อยู่คนเดียวชีวิตคนโสดติดดิน ลูกเมีย ไม่มีมีแต่ลูก ขอพิษ เห็นตัวหนึ่งมันอยู่นี่มันบึดมัน บึดไปแต่ละประคองอย่าง ไปเอาปากใหญ่ๆก่อนไป เอาปลาเข็งก่อนปลาเข็งปลาเข็ง จับปลาหมอปลาหมอ จับปลาหมอแล้วก็จับปลาหมอจับปลาหมอแล้วก็จับปลาเข็ง เดี๋ยวจับคู่เตรียมแบต มาพร้อมเลย ดูขี้ตัวมือขี้ตัวละ เพิ่มมันจะละปลาโอ้หลายเลย ปลาเสื่อมปลายังก็มีอยู่ พอได้กิน โอ้ลมครับ สงสัยนี่หอยไว้บ่ได้หอยไว้บ่ได้บ่ได้กิน เอาเสือมาด้วย โอ้ย น้ำก็ออกแล้ว ท่านน้ำมาแค่นั้นละ มันต้องมีหยังมัดแล้วมันยากพี่น้อง โอ้ยก่อนพี่น้อง เสื้อ ทอมดู โอ้ย บ่ได้ง่ายเลยพี่น้องเอ้ยจับปลานี่บ่มีขากล้องนี่ลำบากพี่น้องแต่ก่อนมีอยู่ แต่ก่อนมีขากล้องอยู่ตรงนี้ มันบ่คือเก่าแล้วพี่น้อง ถ้างานบ่าวอีสานบ่คือเก่าแล้ว มันไม่เหมือนเดิม ทำคลิป ไร้สาระโพด เขาก็เลยบ่อยากเบิ่ง บ่ได้เบิ่งก็เบิ่งเด้อ ได้มีแฮงนำกันมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเหมือนกันนะ การนำบ่าวอีสานยังอยู่อยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ ยังอยู่ไม่ได้หายไปไหนหรอก ก็ยังอยู่กับพี่น้องคนไทย ทุกคน จับต่อ เฮ็ดถุงไว้มันบ่ใส่บ่ได้ มันเข้ามาใส่แล้วมันปลาเสื่อมปลาเสื่อมนะปลาเสื่อมปลาเสื่อม ปลาเสื่อมหลายตัวนี้ ปลาคอใหญ่นี่ปลาเข็ง บีบหัวมัน งบ80 บาท งบ80 บาทมันสิขาดทุนบ่ พี่น้องเอ้ยพี่น้องโอ้ยงบ80 บาทไงบักไงนะบักเอฟเอฟไปเลยโอ้ย เอ้ยไอ้ดินแห้งหลาย พี่ไง พี่ไง นี่บักไงโอ้หลายตัวนี่ ยังอยู่บ่ ยังอยู่ไหม ต้มหลายแห้ง น้ำออกว่าโอ้ยนี่ นี่นี่นี่ นี่พี่น้องงบ80 บาทครับนี่คุ้มอยู่นี่คุ้มอยู่ <laughs> บ่าวอีสานคนบ้ามาอีกแล้ว บ่าวอีสานตำนานคนบ้า ตำนานที่ยังมีลมหายใจ <laughs> งบ80 บาทงบ80 บาทมีปลาเสื่อมบ่ปลาเสื่อมมีหลายตัวตัวนี้ ได้หลายตัวนี้ ตำนานที่ยังมีลมหายใจพี่น้องเอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องโอ้ยพูดโอ้เตะปลาคอใหญ่3ตัวละ กดหัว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 นี่ตำนานผมนี่จับปลาเป็นเดี๋ยวนี้บ่แม่นคนธรรมดาเดี๋ยวนี้ บ่แม่นคนธรรมดาเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ ขนาดปลาเสื่อมก็ยังจับยากเนาะ ต้องการยังไรพี่น้องเอ้ย ต้องการจับให้มันแล้วนี่ นี่เห็นบ่นี่ ปลาตองกับลายปลาตองปลาตองปลาตอง ปลาตองยังไม่รู้จักหรอก หอยจูบกันหลายแห้งโอ้ หอยจูบเป็นกระบุ้งเลย หลายครั้งเลย อยู่บ้านผมนี่บ่มีบืดแต่แนวกินเด้อ บอกก่อนเลยบอกพี่น้องกันเลยบืด แต่แนวกิน อีสานบ้านเฮานี้ เห็นบ่ปลาเสื่อมเห็นบ่ปลาเสื่อมนี่ปลาเสื่อมหน่อยนี่ แม่มันบ่อยู่แม่มันหนีแล้วไข่ไป ไม่รู้จะรู้มัน โอ้แต่อีกตัวใหญ่ พูด งบ80 บาทโอ้ขี้ต้ม ขี้ต้มขี้ต้ม ตัวได้ไปหน่อยนะ ขี้ต้ม ขี้ต้มจับ ค่อยหน่อยน้ำตัวนี้ ยังพอมีเลย แต่ว่าปลาดุกบ่เห็นเลยปลาดุกไปประเทศแล้วนะปลาดุกนี่ มาแล้ว เจ้าเปิดออกคนเดียว ปลากระเดือยก็พอปลากระเดือย จะเปิดปลาเสื่อมเอาปลาเสื่อม เอาปลาเสื่อมไปต้มก่อนไปแกงก่อน เสื่อมเดี๋ยวตัว นี่ดิปักใหญ่ ตัวใหญ่ หามือซื้อ ปลากระเดือยตัวนี้ เสื่อมไปใส่มา เด็ดไรอยู่ เงืดแต่ปลาดุกบ่มีโทษเด้อ มีเงืดหลายปลาดุกบ่มี ปลาดุกคือบ่มีเนาะปลาดุก สาบไงมันคือบ่มีปลาดุกว่ะ งงอะไร งงใจ ขามันเอากลับมันตัว ค่อยมาจับมันหลังบ่ห้อยดิ มันดูมีคนบ่ คนมันลักจับให้เก่าไปดิ หรือว่าไม่อยู่ น้ำออกบ่ นี่ปลาดุก พอปลาดุกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ นั่นพอแล้ว เจอแล้ว เจอไอ้ดุกแล้ว ไอ้ดุก ดุกนาด้วย ไอ้ดุกนาดุกนาลูกพ่อ ดุกนาอยู่เฉยๆนะลูกพ่อ ดุกนาลูกพ่อ ดุกนาลูกพ่อกดลงไป ดุกนาลูกพ่ออย่าปักพ่อนะพ่อเจ็บเหมือนกันนะ ดุกนาลูกพ่อ ตัวไม่ใหญ่ แน่นะพี่ ดุกนาลูกพ่อ ขี้จมไหลเอง มันเล็กมากเลย เอ๊ะ น้ำก็บ่ไหลบ่ น้ำบ่ออกซ้ำไว้ด้วย ลูกมันกินเบิดเทแล้วนี่ พอไหม จะได้ว่า ทำไงได้ ทำไงได้แล้วนี่ มาให้ดูให้ลูกนาลูกพ่อ เจอแต่ไอ้ช่อนตัวเล็กลูกพ่อ มึงมา มึงมา ตัวเล็กเลยมึงจับยากชิบหาย ใช้เข่งก็ได้ใช้เข่งด้วยเข่งปากอีก ดีนะเอาแบตมาด้วย ไม่งั้น ไม่สวยเลย เจอ เอ๊ะ ต้มลายพอว่า อันนี้ช้อนใหญ่ เจอตัวใหญ่แล้วพี่น้องนี่โอ้ยน้องโอ้โอ้โอ้ยตัวนี้80 บาทตัวเดียวคุ้มเลยโอ้โอ้ แม่ง คือดีแห้งแต่ว่า คือดีแห้งแต่ว่า คือดีแห้งแท้ นี่แล้วตัวนี้โอ้ขี้ต้มไหม โอ้ ขี้ต้ม โอ้ ขี้ต้มตายเลย นี่ ช้อน ช้อน ตัวน้ำเติมใส่ก็คำละ โอ้จะได้เดียว นี่ปลาดุกมาแล้ว ไอ้ดุกมาแล้วลูกพ่อ เดี๋ยว นี่ดิ จับแบบนี้ว่าถนัดเลย พอครับจบคลิปนี้ครับพี่น้องโอ้ยบ่ไหวแล้ว ถึงก็มันค่ำแล้ว ดูน้ำใส่ไปก่อนโอ้ยพี่น้องเอ้ยต้มดูด